คุยกันไปถึงเรื่องของธุรกิจนะครับกับความสำเร็จของนิตยสาร นาร์ โฟร์ ดี กันไปเรียบร้อยนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการจัดการที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการเปิดฟาร์มสุนัข
<chuckles>
ซึ่งเป็นพันธุ์ที่แปลกมากนี่อันนี้เรียกพันธุ์อะไรครับพี่ประธาน
อ่า คือสุนัขที่ผมสนใจนี่คืออเมริกันบูลลี่นะแต่ว่ามันก็มีความหลากหลายถ้าได้
อืม
ถ้าจะเรียกรวมๆเนี่ยเรียกเรียกบูลลี่อะครับ
เรียกบูลลี่
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงนึกอยากเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้อื้อหือหน้าตามันแบบ
<chuckles> จริงๆก็เริ่มจากลูกนี่แหละครับก็ ก็เคยสัญญากับไว้ว่าถ้าลูกอายุเก้าขวบ
ครับ
ตั้งแต่คุยกันตั้งแต่ สามสี่ ขวบแล้วครับ
อืม
ว่าเขาอยากเลี้ยงหมาสักตัว พอเริ่มคิดว่าจะเลี้ยงหมากันเนี่ยเลี้ยงสุนัขเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาโอ้ยลูกก็จำได้หมดเลยทุกพันธุ์ในโลกเนี้ย
หมายถึงว่าเอามานั่งคุยกัน
มี ครับดูดูหนังสือ
ว่าลูกชอบพันธุ์ไหน
เริ่มจากสแกนหมดเลยทำความรู้จักทุกอย่างที่มีในในโลกนี้
เออ
แล้วก็ มามาจบเอาที่อเมริกันบูลลี่เนี่ยครับ
นี่นี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากคือคุยกับลูกสื่อสารกันแล้วก็ช่วยกันเลือกนะ หาข้อมูลก่อน
เรียกว่า
ซึ่งคนไทยไม่ค่อยทำแบบนี้นะพี่
ผมไม่ทราบแต่ว่าลูกผมเนี่ยประมาณนี้หมดก็คือไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย
เออ
<chuckles> หาข้อมูลกันมาแปะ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 แล้วก็
เออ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 
เหมือนเหมือนการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
อืม
ทีนี้ลูกผมก็จะมีลักษณะคล้ายๆผมอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับ
ชอบของใหม่แปลกชอบของที่ยังไม่มีคนรู้มากนักแล้วก็ดูดูยากๆหน่อยอ่าใช่
ฉีกแหวกแนว เท่ๆเออเท่
ฮะเท่ๆใช่ <chuckles> ก็เริ่มรู้จักอเมริกันบูลลี่ซึ่งมีคนนำเข้ามาบ้างแล้วนะครับ
ๆสงสัยมากคุยกับลูกเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะเหมือนกับผมที่เปิดแมกกาซีนอย่างนี้มาเห็นรูปสุนัขแล้วเนี่ย มันมีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้น่าเลี้ยงอะพี่
จริงๆเขาโดดเด่นที่ที่ที่ลักษณะทางกายภาพก่อนนะครับก็คือว่า กะโหลกเขาสวย ลำตัวเขาหนาตัน แล้วก็ ความพิเศษก็คือเป็นสิ่งที่เพิ่งเกิดมาในโลกนี้ไม่เกินยี่สิบปีนี่เองประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสายเลือดยังไม่นิ่ง
อือฮะ
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยทางพันธุกรรมทุกครั้งที่เกิดการบรีด
ยังมีพัฒนาการต่อไปได้อีก
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีสุนัขบูลลี่ตัวหนึ่งเนี่ยคุณมีตัวเดียวในโลกเลยไม่มีตัวไหนแบบนี้แล้ว
อืม อืม
ตัวอื่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคล้ายกัน
เออ อ๋อ
แต่ว่าจะไม่นิ่งเหมือนลาบราดอร์เหมือนอ่าฮัสกี้
คือจะบอกว่าสิ่งที่หลงไหลของพี่เนี่ยมันมีอะไรที่ซ่อนเร้น
ครับมันคืองานออกแบบ นั่นคือศิลปะ
ก็ไปเกี่ยวกับไอ้
เกี่ยวมากเลยครับฮะ
ไอ้นิตยสารนี้อีก
ใช่ครับ
ทำอะไรที่ไม่เหมือนใครยังไม่มี
ฮะ
อาจจะเป็นหนึ่งเดียว
ครับแล้วเรารู้สึก เป็นมากกว่าแค่งานอดิเรกเรารู้สึก เราทุกครั้งที่ที่ได้ติดตามเรื่องราวของสุนัขพันธุ์นี้นะครับ ทุกครั้งทุกครั้งที่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตดูเนี่ยเราตื่นเต้นตลอดเวลาเฮ้ยมีตัวใหม่เกิดขึ้นแล้วในโลกอีกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออคือจะบอกว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าตัวพี่ประธานอยู่ที่นี่แต่ภรรยาและลูกเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับ ครับ
แล้วสื่อสารหรือจัดการภายในครอบครัวยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆ หลายๆครอบครัวก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราก็เลือกการศึกษาถ้าเรามีโอกาสนะเราก็เลือกการศึกษาและสิ่งแวดล้อมที่เราคิดว่าเหมาะกับเขานะครับ
ครับ อืม
แต่โชคดีสมัยนี้มันมี Facebook มันมี ไลน์ นะครับ
อ๋อวิธีการสื่อสารเครื่องมือในการสื่อสารมันได้หลายอย่าง
ใช่ครับฮะ ซึ่งมันก็สดกว่าสดกว่าสมัยอยู่ด้วยกันอีก
ใช่เพราะถ้าเกิดอยู่ในเมืองไทยด้วยกัน
บางทีมันไม่ได้เจอกัน
ไม่เจอกันเลย
ครับ
เช้าพ่อออกสายลูกออก
ฮะ เมื่อก่อนนี้ผมก็เหนื่อยมากเลยก็ตื่นเช้ามาก็ไปส่งลูกแล้วแล้วก็ลุยเข้าไปทำผมทำงานสุขุมวิทนะ
ครับ
ที่ย้ายมานี่เพราะเอาลูกมาเรียนแถวนี้
อืม
นะครับก็ส่งลูกเสร็จก็ไปทำงานสุขุมวิทก็กว่าจะกลับมาก็ลูกก็เตรียมจะหลับแล้วฮะตอนเช้าก็เหมือนเอ้าเหมือนไม่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอ่ะเป็นหน้าที่บางอย่างที่เอ้ากินข้าวเดินทางไปโรงเรียน
เหมือนเป็นภาระ อืมอืม
drop โรงเรียนก็เหมือนเดิมอีกแล้ว
อืม อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ช่วงหลังมานี้ลูกผมไปสนใจกีฬาไอซ์ฮอกกี้นะครับกับเพื่อนๆเล่นที่เมืองไทยก่อน
ที่ต่างประเทศ อ๋อ
ฮะเล่นกับเพื่อนเนี่ยฮะแล้วเขาก็ตั้งทีมกับเพื่อนขึ้นมานะ
ครับ
ก็ก็ตอนนี้เก่งกันหมดที่นี่แล้วก็เป็นทีมดังของเมืองไทยอันหนึ่งชื่อชื่อเรนเจอร์นะฮะชื่อชื่อแคนสตาร์เรนเจอร์
อืม อืม ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมขับรถไปส่งซ้อมตอนเย็นมันต้องซ้อมหลังห้างปิดใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าลานเนี่ยมันอยู่มันอยู่ในห้าง
ใช่ ไอ้ลาน อันนั้นเป็นลานสำหรับคนทั่วไปเล่น
ซึ่งปกติเขาก็มีคนเล่นไปการที่จะไปลงเต็มสนามเป็นทีมฮอกกี้เนี่ยมันต้องหลังห้างปิดซึ่งบางทีเนี่ยก็จะเริ่มสี่ห้าทุ่มไปเลิกเอาตีหนึ่ง
อ่า อ่า ใช่ พ่อก็เหนื่อยอีก
ฮะแล้วตอนเช้าลูกเรียนนะ
อ่า
อย่างเงี้ย
ก็ต้องส่งไปเรียนอีก
เรารู้สึกว่าโอ้โหชีวิตมันลำบากนะจะเป็นกีฬาแบบนี้แล้วคิดว่าเราไปหาที่ที่ซ้อมง่าย
เออ อืม
แล้วก็ได้การศึกษาไปด้วยผมคิดว่าก็เลยตัดสินใจย้ายไปทีนี้เรามองเรามองแคนาดาตอนแรกนะเพราะว่าเป็นประเทศแห่งไอซ์ฮอกกี้
ครับ ก็คือไปเรียนด้วยเล่นด้วยแหละ
เดี๋ยว แต่เราแต่เราคิดว่าแคนาดาเนี่ยทุกคนเล่นเล่นไอซ์ฮอกกี้
อืม
แล้วเราคิดว่าฝีมืออย่างลูกเราเนี่ย
พอสู้เขาได้
พอไปคัดตัวแล้วติดเราก็วางแผนวางแผนเลยว่าจะไปซิดนีย์แล้วไปเข้าทีมซิดนีย์แบร์ทีม
อ่า แสดงว่า search ข้อมูลอีกเหมือนกันอ่า
อ่าทีมซิดนีย์แบร์เนี่ยเป็นทีมท้ายตาราง
อืม
คิดว่าลูกเราประมาณนี้ยังไงซะ audition ต้องได้ละเราก็ ไปเลือกโรงเรียนที่อยู่ใกล้ทีมซิดนีย์แบร์
อ่าฮะ
แล้วก็ไปหาบ้านใกล้ๆทีมซิดนีย์แบร์แต่ตอนที่เราไปก่อน audition มันเดือน February ใช่ไหมครับนี่จะเห็นว่าไอซ์ฮอกกี้เป็นหลักและโรงเรียนเป็นรอง
ครับ <laughs> นั่นน่ะสิก็เลยจะบอกไม่สนใจเรื่องเรื่องเรียนเท่าไหร่นะ
เรา เราก็ เราก็ให้ลูกเนี่ย เริ่มไปซ้อมแต่ตอนที่ เราไปตั้งแต่เดือนตุลานะเพื่อเพื่อให้ไป practice ก่อน
ครับ
ระหว่างที่ยังไม่ได้ เปิด audition เนี่ย ลูกก็ไปซ้อมทุกทีมเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปซ้อมกับทีม เขาเรียก Emperor นะครับ
อืม
Northwest Emperor ก็ซึ่งเป็นทีมอันดับสองของตาราง
อืม
โค้ชทีม Northwest ไอ
ไอ้เอเวอร์
Emperor เนี่ย ขอให้ ลูกเราเข้าทีมเลยไม่ต้องออดิชั่น
กลับชอบเลย
แล้วเป็นทีมอันดับสองในตารางข้อสำคัญมันอยู่ไกลบ้านสุดๆเราลงเรียนแล้วเช่าบ้านไปแล้ว
ทำไงอ่ะ เออ
ก็เอาก็สรุปแล้วไม่ได้อยู่ซิดนีย์แบร์ <laughs> ซึ่งเป็นทีมใต้ตารางแล้วอยู่ใกล้
คือยอมทิ้งตรงนั้น
ซึ่งเดินไปได้
อืมไปอยู่
ไปอยู่ไกลมากรถไฟไม่ไปถึง ก็ยอมอ่ะเพราะเพราะว่าก็เป็นทีมอันดับดีกว่าแล้วก็เฮ้ยมีความมั่นใจอะไรบางอย่างที่ที่หลายๆเรื่องแล้วเขาชอบสีเขียวทีมนี้สีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็
เออ เออ
ลูกชอบก็ยอม ก็ลำบากแม่แล้วคราวนี้
เวลาจะตัดสินใจอะไรแบบนี้คิดอะไรเป็นหลัก